ข่าวมาแล้วก็ดีใจ
อืม
ดีใจสุดๆตั้งแต่ลุ้นตั้งแต่เมื่อคืน ลุ้นตั้งแต่เมื่อคืน
อ้าว เห็นเมื่อคืนมีคนบอกว่า ตาตาบ้านตาลมานะ โกหกว่าซั่นว่า
เอาก็มันยังไม่เห็นเนาะมันได้ยินข่าวด้วยว่าจะมา
อืม
อืม
เขามาบอกตาว่า บ้านตามานะโอ้ยโกหกอย่ามาโกหกตาว่าตาจะไม่ได้ยินตาก็พูดว่าอย่างนี้นะจริงๆคือ
ค่อยรอจนตี 2
อ่า
อืม
เขามา5 ทุ่ม
อืม
กลับมา5 ทุ่ม
เมื่อคืนน่ะ
เอามา5 ทุ่มแต่กว่าจะนู่นยังไม่เสร็จอีกนะตี 2ค่อยกลับมาจากวันนั้นน่ะ
นั่นแหละ
เบิ้งเขาดึงอะไรเขาเรียกว่าชักลากอะไรเนาะอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ชักลอก
ยก
โลก
ลอก
ครับ
ลอกอ่ะ
ลอกลอกเออ
ออกจากรถ
อืม
ใช่
ลอกลงจากรถเอาเขาทำลอก
ฝนก็จะตกก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งหรอกหลังคาก็มีกระเบื้องอยู่อันนึงอยู่ไม่เรียบร้อยอย่าพึ่งอย่าพึ่งจะพังฝนหาย
อืมตกไม่เลย
ตาก็ดูถึง5
เออ
ทุ่ม6 ทุ่ม ดูเขาเอาลงดูนั่นแหละดู
เป็นไง ดีใจอยู่บ่รถเพื่อนมา
โอ้ก็ดีใจเนาะ ดีใจ
มันกว้างเลยเด้อ
ดีใจลูกซื้อให้พ่อเมื่อเช้าก็อวยพรไปแล้วทำคลิปอวยพรให้ลูกฮังมี่รวยแล้ว
หลังใหญ่มากเลย เออ
ให้ร่ำให้รวย
เปิดหัวหลานไง
มีแต่โชคแต่ลาภแล้ว
แต่ว่า อันแต่ว่าอันแซมบอกโอ้มึงว่าไปรอน้ำได้บ่าเนี่ย
เอ
เอ
อ แล้วโอ้แล้วอันพ่อกับปู่พองเด้อสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานชายว่าเจ้าไปทางนี้เด้อ
้ ย เออ
คอยไปทางนี้ซ้อนกันบาดนี่
เออซ่อนการมาในช่องหลาน
ผู้หนึงไปโรงเรียนบางเยี่ยมผู้หนึงไปโรงเรียนมานอนแม่นบ่
เออแฟน
เออ
คันบ่ซั่นก็พออัดสองแล้วเด้อ
วันนี้ตลกมากวันเนี้ย ภาษาก็ไปรับโอม แต่ภาษารอจน4:30มันไม่เห็นโอมมาตกใจโทรมาหาป้า โทรหาโอมสิโอมอยู่ไหน ไม่เห็นแล้วนั่งเลยโอมอยู่ที่บ้านครับแม่ป้าโทรหาเอ้ามายังไงลูกภาษาอยู่หน้าโรงเรียน ปู่ไปรับครับอ้าว
อ๋อปูแอบไปรับ
<laughs> ภาษาเลยได้กลับมาฟรี
อืม
แล้วเมื่อวานมาจาก บ้าน จำปาดงเลยบางเยี่ยมไปโน่นไปอีก4 หลักกิโลเอ้า เลยดูทางซอยขี่รถเร็วเกินไป
อืม
ขี่เร็วเกินไป
ขี่มอไซค์เกินจะตรงไปเลยบ่
ตรงไปเลยบ้านบางเยี่ยมไป4 หลักกิโลเอ้าไปถามมันถามว่าจะเลยมาแล้วเขาว่าจะเลยมาแล้วเลยมาเยี่ยมมาแล้วทั้งที่เห็นป้ายอยู่นะเลยไป
เอ้ยสหันขี่มอเตอร์ไซค์
เขาขี่ 70 80นะ มันก็เร็วนะรถ125ของคันของเขาป่านะเร็วนะ
คอยก็เราคอยกับสีดำหน้าเราได้บ่าเนี่ยเฮือนจะคอยตั้งไว้เจ้าในไก่ให้หน้าเลยแนมเห็นให้หน้า
เอ อ เอา
ขวาซ้ายมือเป็น
เป็นทุ่งนา
ไร่มันขวามือคือทุ่งนาค่ะตา
อืม
ได้ตั้งที่ไหนก็พอใจ
อืม
ถ้าที่ไหนก็
อืม
วิวงามลมเย็นไม่ต้องใส่แอร์แล้วเนาะไม่เด
เย็นฮะเย็น
ใช่เย็น
เปิดหน้าต่างบนเนี่ยโอ้ยลมเย็น
ตาก็จะเอาไฟที่ FC ซื้อให้ตาอยู่ในกระท่อมนะไฟพลังแสงอาทิตย์นะเอาไป
อ่า
อื
ใช้ตรงนั้น
ม
ตาคิดไว้แล้วตาจะถือไปเพราะว่าไฟตรงนี้ มันสว่างดีนะ
แต่ไฟให้แล้วได้อยู่ในบ้าน
ไฟอะไรไป
หลอดไฟเขาติดกับฝ้าให้ตา
หลอดไฟแบบสวยๆเลยแบบกลมๆก็
ไม่คือ
นั่นแหละนั่นแหละแต่คือเราคือ
มี
วันเราบ้านไง
ไฟฟ้ายังไม่เข้าใช่
อ๋อ
วันหน้าบ้านไง
ไหมช่วงนี้น่ะ
อ่า
อ๋อใช่
อืม
นั่นแหละไฟฟ้าเรายังไม่เข้าเราต้องอาศัยไฟพลังแสงอาทิตย์
ใช่
อ๋อใช้เครื่อง
ก่อน
ใช่ใช่
ปั่นไฟก็นอนไม่หลับ
ใช่ถ้าใช้เครื่องปั่นไฟก็เราก็
แล้ว เดี๋ยวรู้เรื่องยัง
อ่า
ยังไง
เอฟ เอฟ
นี่จะพูดได้เปล่าเนี่ย
เอาต่อ
ไป
เอาเสาเอาไฟไปด้วย
เอาได้ยินเขาว่าป้าว่าจะเอาบ้านนอกดาวของโอมน้ำมนต์นะเอาไปติดอาหารหลังให้กันติดกับบ้าน
อืม
อืม
ตา ติดกับบ้านตา แล้วแต่โครงการของป้าของลุงว่ะแต่ไงก็รับได้หมดว่ะ
รับได้
อืม
รับได้หมดไม่มีปัญหา
หมด
เราเป็นคนไม่มีปัญหา อืม
คือวันธรรมดาตาอยู่นี่ตาอาจจะมาทุกเสาร์อาทิตย์กลับไปพร้อมผมไง
อืม
ใช่
ป้าลูกป้าคงจะวันเสาร์อาทิตย์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตาดูแล้วเส้นทางใกล้มาก
ใช่
อ้า
อ๋อ
ว
ไปนี้ไปถึงพันนาเลี้ยวขวาเข้าไปเลย
อืม
อืม
เลี้ยวขวาเข้าไปเลยไปออกที่วะยังไม่ถึงมานอนไปออกที่
อ้าวพ่อ
เลยขึ้นมาจากบางเยี่ยม
วุฒิการเหรอ
ฮะ
เจ้าเรียกเขาอากาศเหรอ
นั่นแหละเราไปเราก็เลี้ยวไปสายเข้า
อากาศอำนวย
อากาศมัวแต่
ถ้าไปอย่างนี้ต้องเลี้ยว
เราไม่เลี้ยวขวานะพอไปถึงทางแยกเราก็เลี้ยวซ้ายไปวานอนทางวานอนเลย
อย่าไปเลี้ยว
ครับ
ตาดูเส้นทางมาเมื่อวานตาดูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว จะไปเลี้ยวใส่ของอะไร
อืม
เอาตาจะขี่มอเตอร์ไซค์
มีทางเป็นทางลัด
ไป
ไปจา
ทางลัด
ขี่
กกกอกเหรอคะ
ทางลัด
มอเตอร์ไซค์ไป
อ้าวเหรอ
ใช่เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป
จากกกอกเลยเหรอตา
ฮะ
จากกกอกเลยเหรอคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์นะใช่ใช่จากกกอก
โอ้โห
โอ
เราไปอ๋อไ
้
โอ้
ม่มีปัญหาคือเราไปสกลใช่ไหมเราก็ไปเข้าไปในเมืองเราก็ ทางรอบเมือง
ครับครับ
ไปทางอุดรน่ะไปถึงพันนาเราก็เลี้ยวขวา
อืม
มันอันตรายอย่าไปเลย
เข้าไปเลย นะ เอามันจะอันตรายทำไมเราขี่รถเรา
อาจารย์ตาไปเดี๋ยวผมขับตามตูดไป
ฮะ
ขับตามตูดตาไป้
โอ ตาคือทำคลิปไปเรื่อยๆตาจอด
เพื่อตาแวะ
อ๋อแต่แบบท่องเที่ยวท่องเที่ยว
ทำนี้ตาก็ทำคลิปไป
อืม
อ๋
จอดตรงนี้ตาก็ทำคลิป
อ๋อ
โอเค
ไป
อ
โอเค
เพื่อจะถึง
เดี๋ยว
โอเค
วานอนตาก็ได้เป็น 50 หก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเหมือนตาคนนั้นนะที่ตาที่แกลูกหลานแกตามหา
อ๋อ
แล้วหลงทางมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อืม
โทรศัพท์ก็แบตหมด
เป็น ตาชาญโรดทริป
แต่ต้องคือจุดหลักๆก็คือเราต้องมีโทรศัพท์อยู่นะ
ครับครับ
เขาแบงค์ต้องเตรียมพร้อม
เกิด พอไปก็หนึ่งถ้าหากยางรั่วหรืออะไรก็เราต้องโทรหา
เพราะว่า
อืม
นี่แหละ ก็ต้องเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกรถใหม่ๆอยู่ก็คงไม่รั่วนะ
ครับ
แล้วตาชาญจะไปขึ้นบ้านใหม่ได้วันไหนนะคะ
ไม่รั่วแล้ว ก็กะว่าจะไปวันที่27เป็นวันเกิดตาเอง
อื
โอ
เป็นวัน้จันทร์ด้วย
ม โอ้
อืม
โอ้โอ้โอ้ย
เอ
โอ้โอ้
เออ
อ
ยุง
โอ้ยก็นึกว่าจะ
เออ
เอ
ตกโอ้
โอ้
อ
ย ยุงก็ต่อยเลย
อยู่มันเข้ามาแล้วเนาะวันจันทร์ดีนะวันจันทร์นะวันจันทร์วันดีวันจันทร์วันเสาร์วันศุกร์ดีเวลา
ครับ
อืม
เราสร้างบ้านแต่อย่าไปทำว่าจะไปขึ้นที่กลางพรรษามันไม่ดีนะมันไม่ดี
อืม
แล้วก็ปลูกบ้านปลูกเรือนก็ไม่ต้องปลูกวันอังคารมันเป็นวันไหม้
อืม
ยุงตัวนี้อย่าจับหน้าผากนะ
โอ้
อืม
นี่บินอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
โห
ไม่จับก็จะโอ้มันจะเอาถึง
ถ้าจับหน้าผาก ฮะจับหน้าผากพ่อมาอย่างนี้เลยนะเนี่ยยุงบินเนี่ย ก็สรุปแล้ว
เจ็ด
วัน27ขึ้นบ้านใหม่ตาชาญ
ตอนเช้า
27 นะโอ
ตอนเช้า
ตอนเช้า
เค
เช้า27
เช้า 27
แล้วก็นอนคืน27คืน28คืน29
อืม
คืน 30ก็มาที่มุกดาหารเลย
อืม อืม
<laughs>
ไป
ตาดีใจไหม
ครับก็ดีใจตั้งแต่เมื่อคืนแหละ ดีใจตั้งแต่เมื่อคืน
แต่ถ้าไปเห็นบ้านนี่จะดีใจนะเพราะว่ามันวิวสวยมากบรรยากาศดีมาก
อืม คือคือเราคือบ้านหลังที่เราไปดูตัวอย่างใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ
เหมือนกันเนี่ยครับ
แต่ว่าจะเสริมให้พ่อเพราะว่าตอนนี้แอร์เขาไม่เรียบร้อยตอนนี้เขาเพราะว่าเขาอาจจะใส่อีกหลังนึงเนาะเขาไม่ทันเขาเลยไม่ได้ใส่แอร์ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปเติมมุ้งลวดให้พ่อ
อ่า
อืม
ตรงหน้าต่างจะได้ไม่มียุงเข้าไป
อืม
คือเราเปิดหน้าต่างนอนแล้วก็มุ้งลวดก็ลมพัดได้เย็นสบายเลยไม่ต้องเลย ใช้พัดลมอะไรเลยเย็นมากนะไม่ดีเนาะวันนี้
ใช่
ถ้า
ก็เดี๋ยวไปใส่มุ้งลวด
เพราะว่ามันมีหน้าต่างมันมีหน้าต่างรอบเนาะที่เราไปดู
ครับ
ครับหน้าต่างรอบนะ
วันนั้นเนาะมีหน้าต่างรอบด้วย ที่เราไปดูวันนั้นนะ
เปิดออกก็เย็นกลางคืนก็ เปิดหน้าต่างนอนสบายเลยมีมุ้งลวดอยู่ ใส่มุ้งลวดเอา
เดี๋ยว ตาก็จะเอาภาพ ตาที่เป็นมงคลไปติดไว้ด้วย
ครับครับโอ
เออที่ตาเคยพูด
้ ที่ตา
ได้
บอกไว้
ความฝันของตา
ไม่ลืม
ไม่ลืม ทั้งที่ ถ้าหากมีภาพ FC ตาก็อยากได้เพราะป้าลุงหรือตาก็ได้เงินมาก็เพราะ FC ช่วยเหลือ
อืม
ดูคลิปดูโฆษณาให้นี่ตาก็อยากจะได้ภาพอย่างนั้นตาก็เคยพูดตาคิดนะในใจของตาเองตาไปติดไว้ในบ้านติดไว้
อืม
ด้านนี้นะ
เอาภาพคู่ติดไว้ด้วยนะ
ฮะ
ภาพคู่ ภาพคู่
เหรอ
ภาพคู่
คู่ คู่ใคร
คู่ใคร ภาพคู่
คู่ใครคู่มัน คู่ใครคู่มัน ได้มีไหม
เอ้า
เฮ้ยทำใครเนี่ย
อืม
มีไหมโอ้มีอยู่บ้านเดี๋ยวไปเอา
หรือว่าต้องถ่ายใหม่แล้ว
อืม อืม มี แต่ว่าถ่ายคู่กันกับยายไม่มี
แต่เป็นภาพแยกอยู่แต่ติดคู่กันได้
ก็ตาก็ถ่ายใหม่ไง
ตาจะเอาภาพที่ตารับธง จากองค์สมเด็จพระนางเจ้าไปติดไว้ด้วย แล้วก็ภาพที่ตา เป็นผู้ใหญ่บ้านไปติดไว้ด้วย
คือมันอยากติดภาพเก่าๆที่เป็นที่ระลึกบ้างอะไรบ้าง
ที่เป็นอดีตนะ
อืม
ตามภาษาคนแก่เขาแบบว่าจะมีภาพเก่าๆที่เราติดไว้ประมาณนี้แหละ
มันตามีภาพแล้วที่ตาใส่กรอบไว้ ประมาณ20-30กรอบตาใส่ไว้
อืม
โอ้มันจะมาเต็มฝาบ้านสำหรับ
ทั้ง
20-30 กรอบ
ใช่เยอะนะ คือตาไปอบรมที่ไหนไปอบรมที่ไหนไปอบรมอะไรเขาก็ทำใบประกาศให้เราอย่างพ่อตัวอย่างอย่างนี้เขาก็ให้เรามา มีผู้ว่าเซ็นให้นายอำเภอเซ็นให้นี่แม่ทัพเซ็นให้นี่ มันเป็นเกียรติกับตัวเราเป็นมงคลกับตัวเรานะ
ครับ
ตาก็อยากเอาไปติดไว้ดูไว้ให้ลูกหลานดูเพราะเราก็หมดโอกาสแล้วที่จะไปทำตรงนั้น ให้ลูกหลานเราพ่อเราก็ยังมีทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้กับสังคมบ้านเมือง
อืม
ที่ตาคิดอันนี้คือความคิดของตา ไหนๆเราก็ยังไงเราก็ไม่อยู่ไปจนถึงนั้นก็ถึงเวลาเราก็ต้องจากลูกครอบครัวเราไปแน่นอน เราก็อยากจะให้ลูกเราเนี่ยได้สำนึกว่าคนทำความดีเสียหาย ไม่เสียหายอยากให้ลูกทุกคนทำความดีไปความดีตัวนั้นจะกลับเข้ามาช่วยเหลือเรา
อืม
นี่คือความคิดของตานะครับ ถึงหรือยัง
โอเค
โอเค
ถึงหรือยัง
เลยแล้วตา
เดี๋ยวมี
อ่ะส่งท้ายเลยไหม
ส่งท้ายก็ขออวยพรให้ลูกสาวสมพรลูกเขยด้วยนะครับที่ซื้อบ้านให้ตา
ส่งท้ายก็
ให้พ่อ ให้พ่อมีความสุขตอนแก่ขอให้ลูกร่ำร่ำรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอความมุ่งมั่นปรารถนาจงสำเร็จให้กับครอบครัวของลุงพลป้าแตนด้วยสาธุ
เอ้
โอ
เอ้
ยเอาใจเอ้
้
ย
เออ
เอ้
ย
ย อบอุ่นเนี่ยตีดูแล้วประทับใจนะครับก็
โอ้ยเอารูป
เออ
ประมาณนี้
นี้ขึ้นฝาบ้านตาดี
ฮะ
เออ
กว่ารูป
เออเอารูปนี้
เออ
นี้ค่ะ
อ่า
โอเคครับ
เอาขึ้น
อ่า
เนาะคลิป
เลย
ก็
โอเค
นี้ก็ประมาณนี้นะครับอบอุ่น
สรุปว่าเป็นวันที่27
เจ็ดเนาะ
27
มิถุนายน
ใช่
7
นี้นะคะ
มิถุนายน
นะครับสวัสดี